สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเคยนะครับ กับเรื่องการผ่ากล่องไฟ วันนี้ผมก็จะได้มานำเสนอกล่องไฟ แดช6เกียร์นะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ตัวหนังสือนะครับ กับปลั๊กนะครับ ตัวหนังสือเนี่ย เราจะเอาหัวขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็ดูที่ปลั๊ก ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับสังเกตนะครับปลั๊กมันจะอยู่ ด้าน ขวามือของผมนะครับ ของกล่องรุ่นนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกกล่องหนึ่งครับ เป็นกล่อง6เกียร์เหมือนกันกล่องใหญ่เหมือนกันครับ แต่ปลั๊กจะอยู่ด้านซ้ายมือ ปลั๊กจะอยู่ด้านนี้นะครับ ของตัวหนังสือ ครับ วันนี้เราก็จะมา ทำการผ่า ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่นะครับ เราจับกล่องลงคว่ำลงอย่างนี้กับพื้นนะครับ สังเกตดูครับเพื่อนๆ ด้านขวามือของผมนะครับ หัวมือ ขวามือ ของกล่องนะครับปลั๊ก ตรงนี้ปลั๊ก แล้วก็จะอยู่ด้าน ล่างขวามือนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ นี่นะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปิด ฝาออกแล้วนะครับ นี่นะครับ เราจะเห็น2จุดนี้นะครับ นี่คือ R นะครับ กล้องจะไม่ค่อยเห็นชัดสักเท่าไหร่ เนี่ยครับจะมี บอกอยู่ครับว่าเป็น R ตัวต้านทานนะครับ จะทำให้เราจะ เชื่อม 2จุดนี้เข้าหากัน เพื่อให้ กล่อง ไม่ตัดรอบนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับผมทำการใช้ลวดนะครับ เอามาในการเชื่อมตัวนี้ ตัดนะครับ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยครับเทสได้ครับ รอบไม่ตัดครับ